ครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนอินทผลัมเหมือนเดิมนะครับแต่ สวนที่ผมอยู่สวนนี้ก็คือสวนอินทผลัมธรรมศาลานะครับ อยู่ แถว ธรรมศาลานี่เป็นตำบลหรือว่า ไม่ใช่ตำบลนะครับ แต่นครชัยศรีนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวถ่ายในต้นให้ดู เห็นไหม แต่ปีนี้สวนนี้เจ้าของบอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนะ สวนจะไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวผมจะพาเดินชมแป๊บหนึ่ง แต่อันนั้นจะเป็นหน่อครับเนี่ย แต่ก่อนจะเป็นต้นที่ ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ตอนนี้โค่นออกไปแล้ว อันนี้จะเป็นหน่อจะใช้หน่อมาปลูกแทนนะครับหน่อจากที่นี่นะครับจะเป็นเนื้อเยื่อ นี่นะครับเห็นไหม อาจจะมองไม่เห็น นะ เดี๋ยวจะพาเดินชมแป๊บหนึ่งปีนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับที่นี่เปิดขายแล้ววันนี้ก็วันที่17 กรกฎาคมนะครับใครที่จะมาก็ยังมีผลผลิตอยู่นะครับที่สวนเนี้ย search เข้ามาได้เลยนะครับที่ Google สวนอินทผลัมธรรมศาลาก็ จะพามา ที่นี่เลยนะครับเห็นไหม เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่นะครับผมมา ที่นี่ก็ผมเคยมาถ่ายหลายครั้งแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเข้าไปดูคลิปเก่าๆวิธีผสมเกสรเลย ก็จะมีให้ดูนะครับที่สวนนี้ พี่เจริญชัยแกผสมให้ดูนะครับ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ ไม่เยอะเท่าไหร่ เป็นสวนไม่ใช่สวนขนาดใหญ่นะครับ นะ นี่นะครับ ส่วนด้านนี้เขาจะปลูกเป็นผักนะครับตอนผมมาตอนนั้นจะน่าจะเป็น กวางตุ้งหรือเปล่าฮะ ตอนนี้แปลงไม่มีแล้วน่าจะลงแปลงใหม่ ลงใหม่ ปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับแล้วก็จั่นก็จะสั้นแต่ลูกจะ โตนะครับถ้าจั่นสั้นนี่ลูกจะโต อันนี้สงสัย ลูก โดนน้ำ นี่นะครับ พามาเดินดู สักแป๊บหนึ่งครับกิโลครับเมื่อกี้ถามว่าบอกกิโลละ300นะครับ ลูกก็ลูกใหญ่อยู่ฮะลูกใหญ่อยู่ นะ อันนี้ เดี๋ยวพาเดินชม แล้วผม ก็จะไปอีกสวนอยู่นะครับถ้ามีโอกาสมีเวลานะฮะเห็นไหม
แต่มันมีน้ำอย่างนี้ดีนะ เวลามีน้ำอย่างนี้ดีนะเลี้ยงได้สบายนะ แต่พี่ผมสมมติผมมีที่อยู่แถว อำเภอบ้านหมี่อย่างเงี้ยผมอยากจะลองอ่ะผมคิดว่ามันเสี่ยงไหม
สวยไหมครับทุกคน แวะเข้ามาได้นะครับ อยู่ใกล้ๆ ถ้าขับ ถนนที่เป็นถนนเพชรเกษมนะครับที่จะเข้า นครปฐมนะฮะ ก็ จะมีทางแวะเข้านะครับลอง search ดูที่ Google ดูได้นะครับว่า มันก็ไม่ไกลนะครับถ้ามาจากกรุงเทพไม่ไกลแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวก็ถึงละ นี่นะครับทุกคน มาแบบสั้นๆนะครับ ระบบน้ำเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นท่อน้ำแบบนี้นะครับที่นี่ เป็นท่อยางที่เป็น วงกลมนะครับ ใช้ เนี่ยลูก สวยๆเลย สวยเลยครับเนี่ยลูกใหญ่ๆเห็นไหมครับทุก คนเห็นไหม ลูกใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยอย่าลืมนะครับใครที่ สนใจเรื่องอินทผลัมนะครับ ใครที่อยากทานอินทผลัม ช่วงนี้เป็น ฤดูของอินทผลัมนะครับช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย ใครที่อยู่ใกล้สวนไหนก็แวะสวนนั้นได้เลยนะครับเนี่ยรสชาติก็แล้วแต่ใครชอบนะครับแต่รสชาติก็จะหวานหวานหวาน เดือนนี้จะเป็นเดือนที่อินทผลัมออกแล้วก็น่าจะเป็นเดือน ถึงเดือนหน้านะครับกรกฎาสิงหาในกลางๆก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ใครที่ชอบกินก็เชิญแวะได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใครอยู่ใกล้แถวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ โทรมาถามได้ เห็นไหมครับ ว่าของหมดหรือยังนะครับ วันนี้พามาชมคร่าวๆก่อนนะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ